I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ห้าแข้งเด็ดที่ลิเวอร์พูลควรเสริมทัพในตลาดหน้าหนาวนี้ ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับลิเวอร์พูลเสริมทัพอย่างเงียบเหงาโดยมีผู้เล่นใหม่เข้ามาเพิ่มเติมเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นนั่นก็คืออิบราฮิมาโกนาเต้ และถึงแม้ว่ามีข่าวว่าเจอเก้นคล็อปอาจจะไม่เสริมทัพในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้อย่างไรก็ตามในช่วงที่สำคัญของทีมหงส์แดงกำลังไล่ตามแมนเชสเตอร์เพื่อลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษอยู่แต่ต้องมาขาดแนวรุกคนสำคัญอย่างโมซาลาห์และซาดิโอมาเน่ที่ต้องไปรับใช้ทีมชาติในศึกแอฟริกันเนชั่นคัพ รวมถึงฤดูกาลนี้แดนกลางของทีมหงส์แดงมันจะมีปัญหาผู้เล่นผลัดกันบาดเจ็บงานนี้อาจจะทำให้เจอเก้นคล็อปต้องมาหาแข้งใหม่เข้ามาเสริมทัพและนี่คือห้าผู้เล่นที่หงส์แดงลิเวอร์พูลควรคว้าตัวมาร่วมทีมในตลาดหน้าหนาวนี้นะครับ หนึ่ง เคนนี่โรซาซานโตสมิดฟิลด์จากสโมสร เค วี ออสเทนเดทีมในลีกเบลเยียมเป็นผู้เล่นล่าสุดที่ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลที่ตอนนี้กำลังเป็นกองกำลังสำคัญให้กับทีมชาติหมู่เกาะแคปเวิร์กในศึกแอฟริกันเนชั่นคัพซึ่งดาวเตะในวัย ยี่สิบสอง ปีถือว่าเป็นของดีราคาถูกที่ทีมหงส์แดงกำลังมองหาอยู่ สอง เซเกมิลินโควิดซาวิช มีข่าวกับทีมในศึกพรีเมียร์ลีกแทบจะทุกปีเลยนะฮะสำหรับกองกลางตัวเก่งของลาซิโอโดยเฉพาะกับแมนเชสเตอร์แต่ในเมื่อเจอร์เก้นคล็อปกำลังมองหากำลังเสริมในแดนกลางงานนี้เราอาจจะได้เห็นศึกแดงเดือดนอกรอบก็เป็นไปได้ สาม ลุยส์ ดิอาซแนวรุกตัวเก่งจาก เอฟ ซี ปอร์โตตกเป็นข่าวกับลิเวอร์พูลอย่างหนักในช่วงหลัง แต่ว่าอุปสรรคที่มีค่าฉีกสัญญาจำนวน หกสิบเจ็ด ล้านปอนด์อย่างไรก็ตามมีแนวโน้มที่ทีมหงส์แดงจะตัดสินใจลงทุนเพราะดาวเตะในวัย ยี่สิบสี่ ปี สามารถก้าวขึ้นมาเป็นอนาคตของทีมต่อจากซาร่าหรือมาเน่ได้นะครับ สี่ อุสมานเดมเบเล่ เดมเบเล่นะครับยังไม่ยอมต่อสัญญาฉบับใหม่กับบาร์เซโลนาดังนั้นนี่จึงเป็นโอกาสที่ดีของลิเวอร์พูลที่จะโดดร่วมวงบรรดาทีมใหญ่ๆของยุโรปเพื่อย่างตัวปีกทีมชาติฝรั่งเศสซึ่งเรียกว่าระดับฝีเท้าก็ไม่ต้องพูดถึง อาจจะติดที่นักเตะมีชื่อเสียในเรื่องของระบบระเบียบวินัยแต่เจอร์เก้นคล็อปน่าจะเอาอยู่ และห้า ซาดาฮัสมูก็น่าตัวเก่งของเซนิตเซนต์ปีเตอร์เบิร์กทำไป สิบเก้า ประตูจาก ยี่สิบเก้า นัดเมื่อฤดูกาลที่แล้วเขาตกเป็นข่าวว่าถูกทางลิเวอร์พูลจับตามองอยู่หลายปีโดยนักเตะกำลังจะหมดสัญญากับต้นสังกัดแล้วงานนี้หงส์แดงต้องรีบขยับเพราะมีหลายสโมสรในยุโรปสนใจที่จะคว้าหัวหอกทีมชาติอิหร่านรายนี้ไปร่วมทีมรับ แดงเดือดนอกสังเวียนย่างนิวอาร์เก้า สามเสาหลักของวงการฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แมนเชสเตอร์ซิตี้และลิเวอร์พูลนะครับ ลงแย่งตัวดาวรุ่งในวัย สิบห้า ปีชาวบราซิเลียนชื่อเอนรี่ที่ถูกขนานนามว่าเป็นโรนัลโด นาซาริโอคนใหม่ รายงานจากซันสปอร์ตนะครับว่ากองหน้าดาวรุ่งดาวจระแสงของทีมเยาวชนพาเมรัสในบ้านเกิดโดยค่ายแรกหมายตาก็คือปีศาจแดงจากนั้นหงแดงและเรือใบสีฟ้าก็เฮโลมารุมมาตุ้ม รุมส่งแมวมองไปติดตามดูฟอร์มของเขานะครับ โดยในเวลานี้สโมสรแห่งนครซาวเปาโลกำลังรอให้เจ้าตัวอายุครบ สิบหก ปีบริบูรณ์ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้เพื่อมอบสัญญาอาชีพฉบับแรกพ่วงค่าฉีกสัญญาก้อนโตสำหรับฉายานิว อาร์ เก้า ถูกขนานนามจากสื่อบ้านเกิดอย่าง อู โอ แอล เดปอเตส ถือความมีประสิทธิภาพในการค้ำอยู่แดนหน้าเช่นโรนัลโดหรือ อาร์ เก้า นอกจากสามค่ายแห่งเมืองผู้ดีแล้วนะครับทางมหาอำนาจลูกหนังอย่างเรอัลมาดริดและบาร์เซโลนาก็จับตาพัฒนาการว่าที่เพชฌฆาตระดับโลกคนใหม่จากแผ่นดินซัมบ้าเหมือนกันนะฮะ เดอะเขาพูดถึงแชมป์ลีกคัพของตัวเองมองเกมหงดวลกับปืนใหญ่ค่ำคืนนี้ เดอะเขานะครับดาวเตะจอมขยันของลิเวอร์พูลบอกว่าเขาไม่มีวันลืมเลือนแชมป์ลีกคัพที่เขาร่วมแข่งขันกับหงแดงเมื่อปี สองพันสิบสอง พร้อมพูดถึงการดวลกันระหว่างหงแดงกับอาร์เซนอลในรอบรองชนะเลิศนัดแรกที่จะเตะกันในค่ำคืนนี้ ลิเวอร์พูลเอาชนะคาร์ดิฟซิตี้ในเกมนัดชิงซึ่งเสมอกันไป สองสอง ใน หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีก่อนที่หงแดงจะเป็นฝ่ายเอาชนะดวลจุดโทษคว้าแชมป์ลีกในฤดูกาลนั้นมาครอบครองนะครับ เดอะเขานะครับซึ่งเป็นหนึ่งในคนที่ทำประตูในช่วงทดเวลาบาดเจ็บพิเศษให้กับลิเวอร์พูลรวมถึงเป็นหนึ่งในห้าเพชฌฆาตสังหารจุดโทษได้บอกเล่าถึงช่วงเวลานั้น ผมมีหกปีที่ยอดเยี่ยมกับลิเวอร์พูลเราได้รุ้นความสำเร็จมากมายในเวลานั้นแต่ลีกคัพเป็นถ้วยใบเดียวที่ผมเคยชูกับลิเวอร์พูลเดอะเขากล่าว แน่นอนว่าเราเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในนัดชิงชนะเลิศในปี สองพันเจ็ด และได้รองแชมป์พรีเมียร์ลีก สองสาม ปีหลังจากนั้น ผมจึงอยากได้ถ้วยรางวัลอย่างมากตอนที่เข้าสู่ฤดูกาลสุดท้ายของผมในแอนฟิลด์ในที่สุดผมก็คว้ามันมาครอบครองได้ในเดือนกุมภาพันธ์ในปี สองพันสิบสอง ผมอยากจะได้แชมป์มากกว่านี้แต่อย่างน้อยผมก็สามารถพูดได้ว่าผมได้เพิ่มเกียรติประวัติให้กับสโมสร การเอาชนะคาร์ดิฟซิตี้ที่เวมบลีย์สเตเดียมในตอนนั้นเป็นโอกาสที่ผมจะไม่มีวันลืมผมพาครอบครัวและเพื่อนๆของผมไปดูเกมนั้นพวกเขายังคงพูดถึงวันนั้นแม้แต่ตอนนี้มันผ่านมาเกือบสิบปีโอกาสแบบนี้ที่ทำให้คุณระลึกถึงมันเมื่อคุณเลิกเล่น ตอนที่ผมย้ายมาที่ลิเวอร์พูลในปี สองพันหก ความคิดณตอนแรกของผมก็คือ เอฟ เอ คัพเป็นถ้วยที่สำคัญที่สุดในเกาะอังกฤษและคุณได้เห็นผู้จัดการทีมส่วนใหญ่จะพักตัวหลักในลีกคัพแต่เมื่อคุณเข้าไปถึงรอบที่เข้าใกล้ในนัดชิงชนะเลิศที่เวมบลีย์มันคือสิ่งที่คุณปรารถนาอย่างยิ่งและนี่คือสิ่งที่ผมนึกภาพว่าทีมของเจอร์เก้นคล็อปจะรู้สึกยังไงตอนที่เตรียมทีมลงแข่งขันกับอาร์เซนอลในรอบรองชนะเลิศ มืออาชีพระดับท็อปพวกเขาไม่แค่อยากจะชนะในเกมการแข่งขันพวกเขาอยากจะชนะในเกมต่างๆในสนามซ้อมจินตนาการถึงนัดชิงฟุตบอลถ้วยที่เวมบลีย์อยู่ตรงหน้าของพวกเขา ผู้ชนะต่อเนื่องต้องการที่จะชนะมันง่ายๆอย่างนั้นลีกคัพเป็นรายการที่หาไม่ได้บ่อยๆในแง่ของความรู้สึก เพราะว่าคุณสามารถชูถ้วยได้ในระหว่างฤดูกาลแทนที่จะเป็นช่วงท้าย การได้เป็นแชมป์เป็นแรงกระตุ้นความมั่นใจของคุณอย่างมากในช่วงเวลาที่สำคัญของปฏิทินการแข่งขันคุณผ่านการต่อสู้เดือนแล้วเดือนเล่าเพื่อเก็บสามแต้มสำคัญสำคัญอย่างต่อเนื่องแต่เมื่อคุณมีโอกาสที่จะได้สะสมเหรียญรางวัลเพิ่มเติมมันก็เป็นโอกาสที่ดีสำหรับทีมลิเวอร์พูลชุดนี้ตามความคิดเห็นของผมนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ สิบสาม มกราคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your story.